ขอบคุณที่มาพบเราเมื่อคุณรู้สึกเหงาอยู่ความเหงาเป็นสิ่งธรรมดาและบางครั้งเราทุกคนก็รู้สึกเหงาเป็นบางครั้งนี่คือบางคำแนะนำเพื่อช่วยให้คุณจัดการกับความเหงา หนึ่ง พูดคุยกับคนอื่น การแบ่งปันความรู้สึกและความเหงากับคนที่คุณไว้วางใจอาจช่วยลดความเหงาอย่างมากพูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่คุณรู้จักสามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และสนับสนุนคุณได้ สอง ทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ ทำกิจกรรมที่คุณรักในเวลาเหงาเช่นการอ่านหนังสือ การดูหนัง การเล่นดนตรี หรือศิลปะเป็นวิธีที่ดีในการนำความสุขมาสู่ชีวิตของคุณ สาม เรียนรู้สิ่งใหม่ การเรียนรู้สิ่งใหม่อาจช่วยเพิ่มความกระตือรือร้น และลดความเหงาเลือกศึกษาสิ่งที่คุณสนใจเช่นการเรียนภาษาใหม่ เรียนทักษะใหม่ หรือศึกษาเรื่องใหม่ๆ สี่ ฝึกการสติ การฝึกสติหรือการทำโยคะสามารถช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสงบใจทดลองฝึกที่สถานที่เงียบสงบหรือใช้แอปพลิเคชัน ที่สามารถช่วยคุณฝึกสติ ห้า ช่วยงานสังคม การทำงานอาสาสมัครหรือช่วยเหลือคนที่ต้องการอาจช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และรู้สึกว่าคุณมีส่วนร่วมในชุมชนของคุณ หก หาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ถ้าความเหงามีความรุนแรงหรือยากจะหายให้คุณควรพิจารณาการปรึกษาจากนักจิตวิทยาหรือนักสุขภาพจิตเพื่อช่วยคุณในการจัดการกับความเหงา ความเหงาเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีโอกาสเจออยู่เสมอหากคุณรู้สึกเหงาอยู่ในขณะนี้อย่าเกรงที่จะหาความช่วยเหลือและอย่าละเลยความรู้สึกนี้ลองออกไปและทำสิ่งที่คุณรักหรือหาความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพื่อช่วยลดความเหงาของคุณ